สุดเมียเหงานางกันเด้อสู
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อนำแน่อ้ายมาสี่คน
นี่พวกเจ้าไปตามลูกทั้งเจ็ดคนของข้ามาบัดเดี๋ยวนี้
Okay.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่พระมเหสี ลูกของเรามีทั้งหมดกี่คนนะ
อ๋อ เจ็ดคนเพคะ
นี่ทหาร ไปตามลูกคนสุดท้องของข้ามาสิ
พระธิดารจนา พระธิดารจนา Come on baby.
อาจารย์ตัวเอง
ฤาษีคะฤาษี ฤาษีต้องนั่งสงบนิ่งค่ะ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้
นี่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 ฉันชื่อรจนานะ สวยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้อ่ะฉันยังโสดสู้สุด แต่ถึงอย่างนั้นนะนะ ก็จะมีผู้ชายมาจีบเต็มไปหมดเฮ้ยมันสวยเพลีย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
นี่พระมเหสี ลูกๆของเราก็โตพอที่จะมีคู่อภิเษกกันได้แล้วนะ
จริงเหรอคะท่านพ่อ รอนี้มานานแล้ว ดีใจมากเลยเพคะ พอตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มีเลยเพคะ
แต่ลูกยังไม่พร้อมเลยเพคะ เสด็จพ่อ
สวามีของหม่อมฉันเนี่ย จะต้องหล่อแน่ๆเลย
นี่ทหาร พวกเจ้าจงฟัง ไปป่าวประกาศยังเมืองต่างๆ ว่าข้าจะอภิเษกสมรสให้กับลูกๆของข้า ฮะ ฮะ
โอ้ยแต่เฉพาะเขายิง
มีรับสั่งจากกษัตริย์เมืองพาราณสี ในวันพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกพระสวามีของพระธิดาทั้งเจ็ดคนขอให้เจ้าชายทั้งหลายมารวมตัวกันณที่แห่งนี้ด้วย
เมื่อถึงวันที่พระธิดาทั้งเจ็ดต้องเลือกคู่
วันนี้มีเจ้าชายมาเยอะมากเลย ทางนู้นเจ้าชายจากเมืองต่างๆ เจ้าชายเมืองฝรั่ง เจ้าชายจากเมืองจีนก็มี ลูกอยากได้คนไหน ก็เสี่ยงพวงมาลัยได้เลยนะลูก
โอ้เสี่ยเปาก็มานะคะ
อ้าวรจนาลูก พี่ๆเขาเลือกกันได้หมดแล้ว ลูกชอบใคร เลือกได้เลย ถึงเวลาแล้วรจนา เลือกสิ เลือกสิ
รจนาจะช้าอยู่ทำไม โยนพวงมาลัยไปเลยสิ โยนไปเลย
จะเมาะจะแงะเอาแบะแบะไปไม่เข้าใจเราช่วยแปล เออไม่บ้าใบไม่เข้าใจให้เราช่วยแปล
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย
ว้ายลูกคนโปรดของเสด็จพ่อเสด็จแม่ทำงามหน้าแล้วไม่หลับเพคะ ได้ง้อป่าบ้าบ้าไปเป็นสามี อี
รจนา นางลูกไม่รักดี พ่อจะในเทศเจ้าออกจากเมือง ทหาร ลักตัวมันไป
Run.
ทำไมเจ้าพี่ถึงไม่ถอดรูปเงาะออกนะ คนอื่นเขาดูถูกดูแคลนน้องหมดแล้ว หม่อมฉันเสียใจนะเพคะ
โอ้น้องรจนาของพี่ เจ้าลำบากใจถึงเพียงนี้เลยหรือ พี่จะยอมถอดรูปเงาะเพื่อเจ้านะ
เจ้าพี่ นี่เจ้าพี่ยอมถอดรูปเงาะเพื่อนน้องเลยเหรอเพคะ งั้นพรุ่งนี้เราไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันนะเพคะ
เมื่อเวลาผ่านไป รจนาได้พาพระสังมาเข้าเฝ้าท้าวสามนและนางมณฑา และได้กราบทูลความจริงให้ฟัง เมื่อท้าวสามนและนางมณฑาได้ยินความจริง จึงยกโทษให้พระสังและนางรจนา และได้ให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ในวังดังเดิม